ที่บ้านมีอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะ ก็คือทำไร่ทำสวนแบบไม่มีความรู้ค่ะ ไม่มีตลาดรองรับผลผลผลิตด้วยค่ะ ก็เลยเอ่อมานั่งคุยกันว่า จะทำยังไงให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ก็เลยคิดว่ามีแต่การศึกษาเท่านั้นที่จะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของที่บ้านให้ดีขึ้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธันยพรสัมภาวรานค่ะ เป็นนักศึกษากลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่ามูเซอร์ดำค่ะ ศึกษาอยู่ที่หน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อาจารย์ที่หน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเป็นทุกๆอย่างให้กับ นักศึกษาเด็กทางทางไกลอย่างหนูอะค่ะ
นักศึกษากลุ่มชาติพันธุ์ของหน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เด็กๆกลุ่มนี้ข้อดีของเด็กๆกลุ่มนี้ก็คือเด็กๆจะมีความอดทนมีความรับผิดชอบนะคะอยู่ในระเบียบวินัยค่อนข้างเยอะซึ่งเด็กกลุ่มนี้ค่ะแรกๆเขาก็จะขี้อายนิดหน่อยนะคะแต่ เนื่องด้วยเราเป็นอาจารย์เนาะเราก็จะต้องพยายามที่จะเข้าไปคุยกับเขา ให้เขาเปิดใจนะคะรับเราเขาจะได้มีอะไรเขาก็จะได้คุยกับเรานะคะคอยที่จะเป็นทุกอย่างให้เขาค่ะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นเพื่อนเป็นพี่หรือแม้แต่เป็นคุณพ่อคุณแม่
ดีค่ะ น้องมีความขยันและอดทนเป็นพิเศษนะคะ มีความรับผิดชอบและทุ่มเทให้กับการทำงานนะคะ เวลามีลูกค้าฝรั่งหรือคนจีนเข้ามา ก็มีน้องนี่แหละค่ะที่ช่วยสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะ
ก็ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่ามีลูกคนเดียวด้วยค่ะ ความหวานก็อยู่ที่ลูกคนเดียวนี่แหละค่ะ ภูมิใจมากๆค่ะ ดีใจค่ะที่เขาเรียนจบมาเป็นคนแรกของหมู่บ้านเลยค่ะ
ดีขึ้นครับที่ ลูกช่วยเหลือทุกเดือนครับ แต่ก่อนนี้ หาเงิน ส่งลูกเรียนก็ลำบากครับ แต่เดี๋ยวนี้ลูกจบมาแล้วก็ครอบครัวดีขึ้นแล้วครับ
ขอขอบคุณ ซี พี โอ และสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์อย่างหนูค่ะ ทำให้หนูได้มีโอกาสเรียนจนจบปริญญาตรี มีงานทำ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ยังมีน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์อีกมากมายค่ะ ที่ยังคงรอคอยโอกาส แบบที่หนูเคยได้รับค่ะ ขอบคุณค่ะ